ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืมแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUKEEHABA นะคะ วันนี้ PUBG Mobile X Transformer มาถึง สาม รูปแบบเลย ก็จะมีทางรถซุปเปอร์คาร์เนาะ เป็นแบบ Speed Drift นะคะ สามารถส่งได้ แล้วก็ใช้กุญแจในการรับรถนะคะ มีแบบเส้นทางสู่รางวัล ก็คือปลดล็อกทำภารกิจแบบมินิ อาร์ พี แล้วก็จะมีสมบัติลัคกี้คูณสอง อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการสุ่มล้างกระดานนะคะ ดูจากเริ่มต้นแล้ว สองร้อยสามสิบ ทั้งหมด โอ้ น่าจะประมาณ เจ็ดพัน อัพเลยนะคะ ถ้าสมมติใครจะล้างกระดานอันนี้สำหรับพี่ขอผ่านไปก่อน ยังไงก็นะ ของแดงชุดแดงอะไรอย่างเงี้ย ออกหลังๆแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของเส้นทางสู่รางวัลนะคะ ราคาที่ใช้ในการปลดล็อก หกร้อย ยู ซี เท่านั้นทุกคนจะได้รับถึง สอง ชุด ของรางวัลนะคะ จะมีคูปองส่วนลดนะ ได้มาทั้งหมด แปด ใบนะคะ สามารถเอาไปลดในที่เปิดดูเมื่อสักครู่เนาะ เป็นสมบัติลัคกี้คูณสอง เมื่อกี้นะคะ ที่แบบล้างกระดาน เอาไปลดได้ ใบละ ห้า ยู ซี นะคะ แล้วก็มีเหรียญ Lucky Spin นะคะ รวมแล้วทั้งหมดนะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ได้มา สี่สิบ เหรียญนะคะ ชุดได้มาถึง สอง ชุดนะคะ ทุกคน ชุดแรกจะได้ตอนที่เลเวล สิบสาม สามารถเลือกรับได้ หนึ่ง ชุดนะคะ ระหว่าง Optimus กับ Bumblebee เป็นชุดแรแดงทั้ง สอง ชุดเลย แล้วก็อีกหนึ่งชุดที่เหลือนะคะ ก็รับได้ในตอนที่เลเวล ยี่สิบห้า นั่นเอง ในส่วนของภารกิจนั้นนะคะ คะแนนทั้งหมดพี่ไปรวมมาละ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม ซึ่งเอาหาร สองร้อย นะคะ เพราะว่า หนึ่ง เลเวลเนี่ยมันใช้ สองร้อย คะแนนเนาะ ก็ประมาณได้ สามสิบห้า เลเวลเลย แต่เขาใช้แค่ ยี่สิบห้า เลเวล ดังนั้นสามารถเก็บถึงแน่นอน ยี่สิบห้า เลเวลนะคะ ในส่วนของภารกิจก็มีอะไรที่มันน่าสงสัย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวพี่จะดูไล่ดูทีละอันแล้วกัน อันแรกๆเนี่ยจะเป็นล็อกอินนะคะ ล็อกอินเกมตามวันสูงสุดกี่วันเนี่ย สามสิบ วัน ก็ตามระยะเวลาของกิจกรรมเนาะ แล้วก็ออนไลน์สะสมนะคะ ตั้งแต่ หกสิบ นาทีขึ้นไป โอ้โห เป็นชั่วโมงเลยนะ สูงสุดนะคะ สองพันสี่สิบ นาที ไม่ยาก ออนเกมทิ้งไว้เลยนะคะ ไม่ต้องเล่นก็ได้ อันนั้นก็คือนับไปแล้วนะ ใช้เวลาในเกมเนี่ย เนี่ย อันนี้คือนับละ รวม หกสิบ นาทีนะคะ สูงสุดไปจนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นาที ไม่ยาก ไม่ยาก เข้ามาเล่นเถอะ แป๊บเดียว ออนในเกมทิ้งไว้ก็ได้ เข้าไปออนแบบในแมตช์ทิ้งไว้ก็ได้นะคะ กดไลค์เพื่อนร่วมทีม สอง ครั้งก็คือเวลาสรุปคะแนนเนาะ เขาจะมีให้กดไลค์ทั้งหมด หรือว่ากดไลค์ให้ใครก็ได้ในทีมนะคะ แค่สองครั้งนะคะ สูงสุดกี่รอบเนี่ย สิบ ครั้งนะคะ ฟื้นฟูพลังชีวิตก็คือเพิ่มเลือดเนาะ สูงสุดถึง แปดร้อย แต้มนะคะ สำเร็จ สอง แมตช์พร้อมเพื่อนในเมโทรหรือคลาสสิกก็คือสามารถปั๊มได้ เอาตัวไก่ของเราหรือว่านัดกับเพื่อนหรือว่าชักชวนใครที่ทำภารกิจเหมือนกันเนี่ยไปเล่นในโหมดคลาสสิกแบบไม่จัดอันดับก็ได้นะคะ พอแบบว่าเครื่องออกปุ๊บก็พากันออกนอกวงเนาะ แล้วก็เริ่มเกมใหม่เก็บไปเรื่อยๆนะคะ สูงสุดกี่เกมเนี่ย สิบเกม สิบห้าเกม <laughs> ใครแบบว่าไม่ค่อยมีเพื่อนหรือว่าไม่ได้เล่นกับเพื่อนแบบของพี่เนี่ย ก็พี่ก็จะไปเล่นกับตัวไก่นะคะ แป๊บเดียวก็จบนะ ก็ไปเล่นแบบออกนอกวงแล้วก็โดดใหม่นะคะ วนไปเรื่อยๆ กำจัดศัตรูระยะเกินกว่า หนึ่งร้อย เมตร ไม่ยาก ยิงไป นอนสเปรย์ไปนะคะ สิบครั้ง ห้าครั้ง สองครั้ง อืม กำจัดผู้เล่น ห้า คนขณะวิ่ง ก็คือขณะที่ศัตรูวิ่ง สูงสุด สิบห้า คน โจมตีผู้เล่น สอง ครั้งโดยใช้อาวุธใดก็ได้ มีอะไรที่น่างงๆอีกไหมเนี่ย กำจัดศัตรูรวม หนึ่ง คน ขณะกำลังขับพาหนะ ก็คือขับรถเหยียบก็ได้นะฮะ รับค่าความนิยมนี่อาจจะมีคนสงสัย ก็คือเราสามารถกดแลกค่านิยมโดยตรงนะคะ หรือว่าไปหาซื้อตามที่เขาขายในกลุ่มนะคะ ก็ระวังเกรียนกันด้วยนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งหมื่น แต้ม หรือว่า หนึ่งหมื่น ค่านิยม หรือใครกลัวเกรียนแล้ว แล้วก็ตัวเองเนี่ยมีค่านิยมอยู่ก็สามารถกดแลกได้นะคะ ปัดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา จะมีในส่วนของกล่องของขวัญ เห็นไหมทุกคน นี่จิ้มเข้าไปเลย กดเริ่มการแลกเปลี่ยนนะคะ เราก็สามารถแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นได้ อย่างสมมุติเราต้องการ หนึ่งหมื่น แต้ม เราก็ไปหาของที่เราแบบมี หนึ่งหมื่น แต้มเนี่ย อย่างอันเนี้ย เราก็กดแลกไป เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีคนแลกกลับมานะคะ อันนี้คือได้แน่นอน แต่ถ้าหากไม่มีใครแลกกลับมานะ ก็ให้ไปดูที่บันทึกการแลกเปลี่ยนนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันจะขึ้นว่าไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็กดของขวัญเนี่ยคืนกลับมา แล้วก็กดแลกใหม่ แลกทีละอันทีละชิ้นก็ได้ให้มันครบ หนึ่งหมื่น แต้มนะคะ หรือว่าในส่วนนี้เนี่ย ไม่ทำก็ได้ เพราะว่ายังไงแต้มมันก็เหลืออยู่แล้วเนาะ เริ่มต้นมัน สามพัน ใครมีสัก สามพัน ก็ได้นะ ก็ได้มาละ หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ สำเร็จวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ โอ้ นี่วันศุกร์พอดีเลย สิบห้า เกมสูงสุดเนาะ สร้าง damage รวม หกร้อย แต้มใน arena นะคะ ก็ไปเล่นใน arena ไม่ยาก ช่วยเพื่อนร่วมทีม สูงสุด สิบห้า ครั้ง อพยพพร้อมเพื่อนร่วมทีม หนึ่ง ครั้งใน เมโทรโย ก็แนะนำไปเล่นโหมดเมโทรแบบธรรมดา แบบของไม่หลุดอะรวบรวมไอเทมมูลค่ารวม โอ้โห อันนี้ก็สามารถไปดูได้ที่คลิปที่พี่สอนเล่นเมโทรเนาะ ว่าไม่ยากเหมือนกัน แต่ของเมโทรแต้มน้อย ไม่เก็บก็ได้นะคะ ถ้าใครแบบไม่อยากเก็บ <laughs> กำจัดครบหนึ่งครั้งขณะขับ ออปติมัส ในโหมดคลาสสิก Transformer อืม ไม่มีอะไรยากละ ส่งของขวัญพื้นที่ส่วนตัวให้กับเพื่อน สามคน ต้องเป็นเพื่อนในรายชื่อเพื่อนของเราเท่านั้นนะคะ ถึงจะแต้มขึ้น แล้วก็ส่งไม่ซ้ำนะ หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคนนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีแจกในรางวัลอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาไหนเนี่ยเห็นไหม อันนี้แหละคือค่านิยมนะคะ ที่เราจะต้องเอาไปส่งให้เพื่อน เพื่อที่จะได้สำเร็จคะแนนภารกิจนะคะ หรือว่าตกลงกับเพื่อนก็ได้ว่าขอแลกอันนี้นะ นะ สลับกันนะคะ <laughs> มันก็จะได้ในส่วนของค่า อ่า สามพัน แต้มนั้นด้วยเนาะ มีแท็กเสียงแบบ
I am Bumblebee, your protector.
เต็มด้วยทุกคน มีของ Bumblebee กับ Optimus
And now we stand here together as
แบบเต็มเลย นะคะ มีกรอบรูป แค่เนี้ยจบแล้ว ไม่มีอะไรมากมาย แต่ยังไงก็ถือว่าคุ้มนะคะ สำหรับ หกร้อย ยู ซี แล้วก็ในส่วนของการส่งหรือรับนะคะ ทำได้เหมือนเดิม แต่เงื่อนไขก็อันแรกนะ เป็นเพื่อนเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงก็คือ ห้า วัน มีค่าความสนิทต้องมากกว่า ห้าสิบ แต้ม เลเวลตัวละครต้องสูงกว่า เลเวล สิบ มีใครงงในส่วนของค่าความสนิทไหม มีแน่นอน <laughs> จะรู้ได้ไงว่าเรามีค่าความสนิทเท่าไหร่ จิ้มไปที่รายชื่อเพื่อนของเรา ปั้ม เลือกเลย คนไหนเราจะส่งให้ ไม่รู้ส่งออกพี่นกนี่ อ่ะ จิ้มไปนะคะ จิ้มทีเดียวตรงรูปโปรไฟล์หรือว่าตรงรายชื่อนะ เห็นไหม มันจะมีตรงโปรไฟล์ของเพื่อนโผล่มานะคะ ก็ให้ดู ตรงรูปหัวใจข้างล่างของชื่อแคลนนะ เห็นไหม อย่างของพี่กับพี่นกเนี่ยมี เก้าร้อยสิบเก้า แต้มนะคะ อันนี้คือค่าความสนิทนะ กรณีถ้าใครมีค่าความสนิทไม่ถึง แนะนำให้ส่งเป็นดอกกุหลาบนะคะ คาดว่าทุกคนนั้นต้องมีแน่นอน ค่าความสนิทนะคะ ก็ดูได้ว่าของดอกกุหลาบเนี่ยมันจะมีค่าความสนิทที่เยอะกว่าอันอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย อันแรกก็ ห้า แต้มนะคะทุกคนเห็นไหม มันจะมีคำว่าความสนิทอยู่ ช่อใหญ่สุดนะคะ ก็ได้ถึง ยี่สิบ แต้มเลย ก็ส่งให้เพื่อนจนครบ ยี่สิบ หรือใครไม่มีไม่อยากเสียอะไรอะไรเงี้ย ก็กดไปที่โมเมนต์นะคะ สามารถกดไลค์โพสต์ของเพื่อนได้ วันละ ยี่สิบ โพสต์ก็จะได้ หนึ่ง โพสต์ต่อ หนึ่ง ค่าความสนิทนะคะ ก็สลับกันกดก็ได้นะคะ วันหนึ่งก็ได้ถึง สี่สิบ แต้มเลย ประมาณนี้นะ มีอะไรอีกอะ ไม่มีอะไรละ <laughs> ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วพี่ก็ลืมไง ลืมปลดล็อกไง หกร้อย ยู ซี โคตรคุ้ม อย่างที่บอกได้ถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนความก้าวหน้า สามารถปลดล็อกทีหลังก็ได้นะคะ ยังไม่ปลดล็อกตอนนี้ก็ได้ เก็บคะแนนภารกิจหรือว่าเก็บเลเวลไปก่อน อุ๊ย มีท่าด้วยเจ๋งอะ กดรับเลย หนึ่งเลเวลใช้ สองร้อย คะแนนนะคะ ก็คือคะแนนของภารกิจทุกคนนี้เห็นไหม มันจะเป็นเหรียญคะแนนความก้าวหน้านะคะ แต่ละ quest เขาก็จะมีบอกเนาะว่า quest อันไหนได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ อันนี้มันจะเป็นท่า <laughs> เท่อะ เราสามารถตั้งค่าได้ใช่ไหม เขาจะอยู่ตรงไหนอะ เรารับมาแล้วอะเมื่อกี้ มันเป็นท่า emotion เหรอ หรือ อ๋อ เป็นท่า emotion ทุกคน งอ อย่างเท่เลยครับ จากจ้าบเลยพี่ เอาไปเอาคำพูดนี้จากไหนมาวะ <laughs> โคตรเกรียน นี่ เท่อะ อย่างเท่ เดี๋ยวค่อยไปเก็บภารกิจนะคะ แล้วก็รับชุดทั้งสองชุด โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันกับการสุ่มสกินรถ พี่กำลังชั่งใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอาคันไหนดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย